ลูกผู้ชายแห่งทุ่งตับเต่า
คนอย่างมึงเนี่ยไม่คู่ควรกับทองกวาวหรอกเว้ย
ไอ้ชั้นต่ำ
ใช่บ้านมันมีชั้นเดียว
โชคยังดีที่เขามีเพื่อนแท้
เองลืมที่ว่าเราสัญญากันไว้แล้วเหรอจะต้องเป็นวงดนตรีที่โด่งดังที่สุดในเขตเทศบาลเมืองตับเต่า
ยังไม่ลืมเว้ย
เมื่อเช้ากระดกขวดเหล้ายังคิดว่าเป่าทำเป็ด
มึงจะทำเป็ดต้องเช็ดเป็ด
ถ้ามึงเล่นจะเข้มึงไม่เช็ดเข้เลยเหรอ
แต่ถ้ามึงตำน้ำพริกเสร็จมึงต้องเช็ดครก
งั้นถ้าแม่กูอาบน้ำเสร็จพ่อกูก็ต้อง
พอเถอะปล่อยให้แห้งเองเชื่อกูบ้านมึงบ้านไม้ด้วย เหลืองงอกหลังขาวปีกโค้งเดือยยาวเป็นไก่นอมอนมนักมวย อาก้อนเคยเอาไก่มึงรู้ไปตีกับผู้ใหญ่ติ่งแล้วหรือยังครับ
สวัสดีพ่อแม่งพี่น้องวันนี้เป็นศึกนัดสำคัญวัดใจไฟระหว่างไอ้ไส้ติ่งจะเจอกับ
อีแรง
ไก่เว้ย
พี่รักทองกวาว
ไอ้คลาว ปล่อยมือลูกสาวกูเดี๋ยวนี้
มันจับมือกันนิดเดียวทำตกใจตอนนี้มันอยู่กันสองคนเนี่ยนะอย่าว่าแต่จับมือเลยจับนมเฮ้ยกล่องเดียวกันมันก็จับมาแล้ว
ถ้ารักกันจริงชอบกันจริงอ่ะเอาสินสอดมาสิบหมื่น
โอเค สิบหมื่นกูหลุดปาก
ไอ้จอรมอ
จระเม็ด
จังไรแมน
เองจะลุกขึ้นสู้ไหม
สู้ปิดวิกเก็บตังค์
พลาดปุ๊บทีปั๊บลุกปุ๊บกระทืบปั๊บโอ้ย
สิบหมื่น
สิบหมื่นสิบหมื่นสิบหมื่นแม้ยิ้มระรื่นคงกลืนลงคอ คุณพ่อครับผมแย่ คุณแม่ครับผมจนสิบหมื่นผมเหลือทนไม่ขอดิ้นรนให้คนขายลูกกิน
พี่ฝันร้ายพี่ฝันเห็นจระเข้ตัวใหญ่มันมากัดนิ้วพี่คุณพาช่วยนิ้วพี่หายไปสองนิ้วจริงๆ
แล้วนิ้วพี่เป็นยังไงอะ
เป็นอย่างนี้ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้
ทำไมคนเชียงใหม่ถึงชอบอยู่บ้านเลยครับก็เพราะว่า เพราะว่า
ท่ามกลางความเวิ้งว้างสีน้ำเงินของมหาสมุทร
และเพราะว่า เพราะหนึ่งร้อยแปดสิบช่องรายการคุณภาพจากเรา วี ที วี Cable ที วี รับชมหนึ่งร้อยแปดสิบช่องคุณภาพคับแก้วทั้งหนังสารคดีกีฬาการ์ตูนจุใจทั้งไทยและต่างประเทศทันเหตุการณ์ข่าวจากทั่วทุกมุมโลกและข่าวท้องถิ่นเพียงเดือนละสามร้อยห้าสิบบาทสอบถามโทรศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด สอง ศูนย์